ถ้าคิดดีไม่ได้ก็ให้อยู่เฉยๆ ถ้าพูดดีไม่ได้ ก็ให้เงียบ ถ้ารักษาน้ำใจใครไม่ได้ ก็อย่าไปทำลาย ก่อนที่จะทำร้ายคนอื่น ทั้งทางคำพูดและการกระทำ ลองย้อนกลับไปคิดให้ดีๆว่า คนคนนั้นเคยทำร้ายเราบ้างไหม ว่าเขาคนนั้นเคยให้เกียรติเราแค่ไหน ที่เขายอมไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก ที่เขายอมไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บ เขาแค่ให้เกียรติคุณและรักคุณมากกว่าที่คุณคิด ก็เท่านั้นเอง ทำดีกับคนที่ดีกับเราทำไมมันยากจัง บางคนที่ทำร้ายเราทำไมเราถึงทำดีกับเขาได้ ไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คนเก่ง ไม่กล้าสอนใคร ไม่ดูถูกใคร เพราะเคยโดนดูถูกมาแล้ว รู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ไม่อิจฉาชีวิตใคร ไม่แก่งแย่งชิงดีกับใคร ขอแค่อย่าเบียดเบียนเราก็พอ ช่างมันชีวิตจะเป็นแบบไหน ขอทำทุกวันนี้ให้เต็มที่ และขออยู่ในมุมความสุขเล็กๆของเราก็พอ เท่านี้ชีวิตก็มีความสุขมากพอแล้ว ถ้าคิดดีไม่ได้ ก็ให้อยู่เฉยๆ ถ้าพูดดีไม่ได้ ก็ให้เงียบ ถ้ารักษาน้ำใจใครไม่ได้ ก็อย่าไปทำลาย ก่อนที่จะทำร้ายคนอื่น ทั้งทางคำพูดและการกระทำ ลองย้อนกลับไปคิดให้ดีๆว่า คนคนนั้นเคยทำร้ายเราบ้างไหม ว่าเขาคนนั้นเคยให้เกียรติเราแค่ไหน ที่เขายอมไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก ที่เขายอมไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บ เขาแค่ให้เกียรติคุณ และรักคุณมากกว่าที่คุณคิด ก็เท่านั้นเอง ทำดีกับคนที่ดีกับเราทำไมมันยากจัง บางคนที่ทำร้ายเราทำไมเราถึงทำดีกับเขาได้ ไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คนเก่ง ไม่กล้าสอนใคร ไม่ดูถูกใคร เพราะเคยโดนดูถูกมาแล้ว รู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ไม่อิจฉาชีวิตใคร ไม่แก่งแย่งชิงดีกับใคร ขอแค่อย่าเบียดเบียนเราก็พอ ช่างมันชีวิตจะเป็นแบบไหน ขอทำทุกวันนี้ให้เต็มที่ และขออยู่ในมุมความสุขเล็กๆของเราก็พอ เท่านี้ชีวิตก็มีความสุขมากพอแล้ว ใครที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานกันด้วยนะครับ สาธุ